อย่างไรก็ตามนะคะในเรื่องของการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐนอกเหนือจากผู้นำคนใหม่ที่เราเห็นแล้วว่าเป็นโดนัลด์ทรัมป์นะคะเราจะเรียกเขาว่าเป็นประธานาธิบดีสหรัฐคนที่ 45 ก็ต่อเมื่อถึงวันที่ 20 มกราคมในปีหน้าที่เขารับตำแหน่งอย่างเป็นทางการแต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนก็คือเรื่องของที่อยู่ที่อาศัยของประธานาธิบดีคนใหม่นะคะนั่นก็คือที่บ้านพักและที่ทำงานจะมีความน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนในส่วนของทำเนียบขาวและมูลค่าหรือว่าราคาบ้านพักของผู้นำสหรัฐประเทศมหาอำนาจจะมีราคาแพงเหมือนที่หลายคนคิดหรือไม่ไปติดตามพร้อมกันกับรายงานชิ้นนี้ค่ะ White House หรือทำเนียบขาวณเลขที่ 1,600 ถนนเพนซิลเวเนียในวอชิงตันดีซีคือสถานที่ทำงานหลักของผู้นำสหรัฐอเมริกาและเป็นที่อยู่อาศัยของประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาทุกคนนับตั้งแต่ประธานาธิบดีจอห์นอดัมส์เมื่อปีค.ศ. 1800 และกำลังจะกลายเป็นบ้านและที่ทำงานแห่งใหม่ของประธานาธิบดีคนที่ 45 ของสหรัฐในเร็วๆนี้ทำเนียบขาวได้รับการออกแบบโดยเจมส์โฮบันสถาปนิกชาวไอริชและใช้เวลาก่อสร้างในช่วงปีคริสตศักราช 1792 ถึง 1800 ซึ่งถึงวันนี้ได้มีคนประเมินว่าสถานที่ประวัติศาสตร์แห่งนี้มีมูลค่ามหาศาลแอนเกรย์จากบริษัทที่ปรึกษา Gray Real Estate Advisor ในลอสแองเจลิสประเมินว่าราคาทำเนียบขาวในตอนนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ 90 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราว 3,150 ล้านบาทซึ่งเป็นการคำนวณจากหลายปัจจัยเช่นต้นทุนการก่อสร้างซึ่งอยู่ที่ประมาณ 232,000 ดอลลาร์สหรัฐในยุค 1790 หรือเทียบเท่ากับประมาณ 100 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือ 3,500 ล้านบาทในปัจจุบันนอกจากนี้ก็ยังคิดจากรายได้ของการเช่าบ้านขนาด 16 ห้องนอนที่ตกปีละประมาณ 5 ล้านดอลลาร์สหรัฐและหากเทียบกับอสังหาริมทรัพย์ในขนาดพอๆกันในตลาดตอนนี้ราคาก็ไม่หนีไปจากนี้เท่าไหร่อย่างเช่นบ้านของนายโดนัลด์ทรัมป์ในพื้นที่ 17 เอเคอร์ที่ย่านปาล์มบีชที่มีมูลค่าประมาณ 100 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่คนในวงการอสังหาริมทรัพย์จำนวนหนึ่งก็บอกว่าราคา 90 ล้านดอลลาร์สหรัฐเป็นการตีราคาที่ต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริงของทำเนียบขาวโดยคาร่าอาเมียนักอสังหาริมทรัพย์จากฟลอริดาบอกว่าหลังจากได้สำรวจอสังหาริมทรัพย์ระดับเดียวกันทั่วสหรัฐแล้วก็คิดว่าทำเนียบขาวน่าจะมีราคามากกว่า 100 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือมากกว่า 3,500 ล้านบาทซึ่งทุกคนก็เห็นด้วยกับตัวเลขดังกล่าวและหากนับรวมกับงานศิลปะวัตถุที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์และเรื่องที่น่าจดจำของอเมริกันชนทั้งหมดเข้าไปด้วยทำเนียบขาวหลังนี้น่าจะมีสนนราคาไปถึง 250 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือ 8,750 ล้านบาทแต่นั่นก็ยังถือว่าเป็นราคาที่ต่ำเกินจริงไปสำหรับซิลโลเว็บไซต์ที่ประเมินราคาอสังหาริมทรัพย์ทั่วสหรัฐที่ระบุว่าอาณาจักรเลขที่ 1,600 หลังนี้มีราคาประมาณ 389 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราว 13,600 ล้านบาท แต่ไม่ว่าจะมีราคาในหลักพันล้านหรือหมื่นล้านบาท นับถึงตอนนี้ทำเนียบขาวคือที่พำนักและทำงานของผู้นำชาติมหาอำนาจของโลก ที่ยังไม่มีวี่แววว่าจะถูกขายในตลาดแต่อย่างใด